กดแล้วบ่ค่ะกดแล้วบ่ค่ะ
ติด
สาวขายบักแงวเทคสองค่ะ มาละเด้อสาวขายบักแงวบาดเนี่ย ผู้บ่าวสักหน่อยก็นานมากค่ะ เดี๋ยวสิร้องเพลงถ่าเด้อ เทื่อมีลูกค้าเนาะ สาวขายบักแงว มาแซวกันแน่เด้อจ้า กายไปกายมา ก็แวะมาแน่จ้า ผู้บ่าวดี เข้าขายมัดละสาว ผู้แสบผู้สาวกะหากินเองเด้อยาย สนใจบ่จ้าสาวแม่ค้าลูกหลาอีแม่ หน้าดำหน้าแล แต่ว่าดูเวียกแท้เด้อาย ตื่นแต่เช้าเข้าสวนไปต้อยบักแก้วมาขาย บ่มีเวลาหลายใจ ให้อายได้คิดยากนำ เว้าคำคำแก้มไปนำกับความจริงจัง เลยแต่งเป็นเพลงให้ฟัง ตอนนั่งขายบักแงว พอมีเวลา ก็คือเขียนไปซะแล้ว พอได้เว้าแซวยามบ่าวสำน้อยแวะมา เพลงกล่อมเอาไว้จีบบ่าวมาซื้อบักแงว เปล่ามาเด้อได้ยินเพลงนี้แล้ว ฝนสิตกห้ำไปค่ะก่อนได้เนี่ย บักแงวร้านนี้กินแล้วอารมณ์ดีเพราะว่าได้ฟังเพลงนำ